วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมมวยไทยมันๆมวยเพชรตัดเพชรเลยนะครับระหว่างฝ่ายแดงเพชรตาขุนส.พงษ์อมรจากสุราษฎร์ธานี กับฝ่ายน้ำเงินเพชรอินศูนย์กีฬาห้วยต้มอำเภอหลีจังหวัดลำพูนมาดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ มวยคู่นี้เตะหนักจนกองก้นอ่องยอกเลยนะครับมาดูกันเลย อ้าวหมุนไปหมุนมาแทงเขากันอยู่สอดแทงเพชรอินแทง เพชรอินกับเพชรตาขุนนะครับเอาเรียกง่ายๆอินกับตาขุนเลย นะครับ อินเดินเข้ามา ตาขุนเตะไป อินเดินเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเตะมาอินเตะมาตาขุนก็เตะขึ้นหมัดมาตาอินหมัดมาตาขุนเตะหมัดตามโอ้ มวยคู่นี้ เป็นมวยทันกันนะครับ ยับไปเตะไป อินเจาะยางมา เจาะมายางมาอีกครั้งหนึ่ง ตาขุนจะสูงกว่าได้เปรียบกับไม้หมัดคว่ำไป ตาขุนเตะไป อินเดินมาตาขุนเจาะยางอีกครั้งหนึ่งโอ้ ออกเป๋ไปนิดนึงเลยเตะมาเหมือนกันอินเตะมาตาขุนจับขาได้จับขาได้เจาะยางไม่ล้มนะครับไม่ล้ม อินฐานล่างอย่างดีอยู่ เดินเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง อินทำหน้าใจเตะมาโดนถีบไป ตาขุนเตะไปแต่วืด อินเดินเข้ามาใหม่อินเดินเข้ามา หมัดไปวืดไปเตะไปโอ้ต่างคนต่างเตะ อินทำท่าจะเตะไม่เตะหมัดเข้าไปโอ้โดนหมัดสวนมาเหมือนกันตาขุนก็หมัดสวนมาหมัดขว้างไปเตะไปโอ้ ยังเดินเข้าไปหาอย่างเดิมนะครับตาขุนเตะมาบันป้าเตะมาโอ้ตาขุนเอาหนักๆเลยนะครับหมัดทั้งหมัดทั้งเตะมาแต่อินไม่เป็นไรถีบไป อินยังเดินเข้าไปโดนเตะมาเตะมาโอ้วืดไปเตะขึ้นเหมือนกันโอ้เตะหมัดมาเตะมาโอ้จะล้มเลยเตะข้างขาโอกาสขาเป๋ไปเลยโอ้อินเดินขาเป๋แล้วอินตาขุนเตะไปหมัดไปเตะไปหมัดไป 1-2 เข้าไปกอดคอได้ กรรมการแยกมาโอ้ดูเหมือนอินจะขาเป๋นะโดนเตะเจาย่าง ขาไม่ดีเอาหมัด 1-2 ไปเตะไปอินเดินตาขุนเตะเจาย่างมาครั้งเตะเจาย่างมาโอ้เน้นไปที่ขาแล้วกอดคอได้ กรรมการแยกมา ตาขุนเน้นไปที่ขาแล้วก็เดินเข้าไปแล้วตาขุนเห็นจุดอ่อนแล้วโอ้อินหมัด 1-2 มาตาขุนเตะเจาย่างไปครั้งหมัดไปเตะเจาย่างไปเตะเจาย่างไปโอ้หมัดตาขุนอินก็หมัดสวนมาตาขุนเน้นจ๋าที่ขาแล้ว ตาไปจ้องที่ขาเอา อินแทงเข้ามา หมดยกที่หนึ่งนะครับหมดยกที่หนึ่ง หมดยกมันมาว่ากันต่อในยกที่สองเลย เน้นขานะครับ ขามี อาการแล้วนะครับอินตาเพชรอินขามีอาการนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าอินเพราะเพชรอินเพชรตาขุนนะครับ มาดูว่าจะแจ้งมวยยังไง เพชรอินนะ เพชรตาขุนมาตรงนี้จะเน้นง่ายเดินเข้าไปเอาเข้าไป กอดคอในแทงเข่าเลยครับแทงขึ้นเหมือนกัน แทงไปทางกรรมการแยกออกมา อินเดินเข้าไปทีไป ตาขุนจอยางอย่างเดิมเอ้ยอินก็ โดนแทงเขาเด้นเขาตาขุนต่างคนแทง โอ้หมุนไปหมุนมา กรรมการก็แยกมา มาวางกลางเวที อินเดินมาตาขุนเตะไป หมัดไปโอ้แทงเขาอินแทงเขา หมุนมาดังจะแทงเขาโอ้ ติดเชือกเลยแต่หมุนมาเอาแทงแทงตาขุนก็แทงอินก็แทงเอา ตาขุนแทงเข้าไปอินแทงว่าโอ้ยังโจ้แทงยัดเข้าไปเลยอิน เขาได้เน้นๆอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวเล็กกว่าแต่เขาได้อยู่เอาหมัดยับไป เตะไปหมัดสวนมาเดินไปหมัดโอ้หมัดคว้างไป ตาขุนเตะมา อินเดินเข้าไปใหม่กอดคอได้จะแทงเขาอ้าวเป็นใครโดนแทงเป็น อินก็แทงเขาค้ำไว้เลยแทงมาทางกรรมการแยกมา เดินเข้าไป เตะมา ตาขุนยังเน้นที่ฐานล่างแล้วอินก็เตะขึ้นมาเหมือนกันตาขุนเตะมาหมัดเข้าไป แทงเขาแทงโอ้ดันไว้แทงแล้วดันไว้โอ้ยังแทงได้อยู่เหมือนกันนะครับ ดันแทงเขา แทงเขา หลุดลงมาแล้ว ไม่มีอะไรอินเดินเข้าไปตาขุนเตะมา ตาขุนยังรอเตะโอ้โดนถีบไว้นะครับอินถีบไว้อินเตะไป อินเตะเข้าไป เตะอีกครั้งหนึ่งโอ้คนหนึ่งเตะบนคนหนึ่งเตะล่างตาขุนยังแต่เตะไม่โดนเตะเลยมัดศอกเข้าไปโอ้เป็นอินเตะแล้วศอกเน่าดันศอกเข้าไปกรรมการแยกมานะครับ แทงเขาไม่ทันกรรมการก็แยกมามาสู้กลางเวที ตาขุนทำท่าจะเตะยังไม่เตะ เตะไปอีกครั้งหนึ่ง หมัดเข้าไปจับขาได้หมัดเข้าไปแทงเขาโอ้เน้นๆเลย อินแทง แทงไม่ทันกรรมการแยกมา ได้กันคนละชุดอยู่นะครับ ตาขุนเตะมาหมัดตามเตะอีกครั้งหนึ่งโอ้เตะวืดยังหมัดตามได้อยู่นะครับตาขุนฝ่ายเดินมาเตะมา มันสองไป โดนเข้าสวนมาโอ้อินเข้าสวนมาแทงค้ำเลยนะครับ คนหนึ่งได้หมัดคนหนึ่งได้เข่า ตาขุนเดินเข้ามา ตาขุนเตะมา เตะมาอีกครั้งหนึ่งยังโดนไปปลายขาอยู่นะครับปลายเท้าอยู่ ตาขุนเตะมาอีกครั้งหนึ่งแทงเขาอินแทงเขาสวนเอาแทงเขา ดันขมูลกรรมการแยกมาไม่มีอะไรแยกมาบ้านกันหมดยกที่ สองนะครับมาดูครั้งหนึ่งยกที่สามเดินเข้าไปเตะไปเตะ1-2เข้าไปแทงเขา เอา หมุนมาหมุนมา แทง แทงโอ้ ยกนี้ดูเดือดกันเลยนะครับเพชรตัดเพชรจริงนะครับเพชรตาขุนกับเพชรอินมวยเพชรตัดเพชรกรรมการแยกมา อ้าว ตาขุนเตะไปอินก็เตะมาตาขุนเตะไปหมัด1-2ข้างหน้าหมัด1-2มาจับขาได้หมัดแทงเข่าสวนมาเดินเข้ามา เตะมันมานึกเอากดเขาไว้แทงเขา แทงแทง มันก็แทงโอ้แทงแทงเขาเต็มๆเลย ฟันศอกไป แทงเขาอีกครั้งหนึ่งตาขุนแทงเขา แทงเขา โอ้มีอาการแล้วนะครับ เพชรอินมีอาการโดนเข่าชุดนี้ กรรมการแยกมา ว่านกลางเวที เตะไปเลยตาขุนเตะไปโอ้ นอนกลางเวทีเลยนะครับกองก้นเลย เป็นนั้นว่า เพชรตาขุนส.พงษ์อมรจากสุราษฎร์ธานีชนะน็อกไปในยกที่3นะครับโดนเตะสวนเข้าไปที่ชายโครงนะครับ นอนลงไปให้แพทย์สนามมาดูนะครับแพทย์อยู่ในความดูแลของแพทย์สนามนะครับเตะสวนออกไปโอ้จุกนะครับยอมแพ้เลยนะครับนอน ดูอีกครั้งนะครับเตะเข้าชายโครงนะครับสองแรงบวกนะครับจะเข้ามาต่อยนะครับเตะสวนลงไปโอ้ กรรมการนับนะครับไม่ลุกเลยนะครับ ชนะน็อกไปในยกที่3นะครับเพชรตาขุนส.พงษ์อมรชนะไป